ไม่มีอ้อมค้อม สตีเซียก ดาวตบโปแลนด์พูดตรงๆหลังได้มาแข่ง เนชั่นลีก ที่ไทย มักดาเลนา สตีเซียก ดาวตบทีมชาติโปแลนด์ออกมาเปิดใจหลังใกล้มาแข่ง volleyball หญิงเนชั่นลีกที่ประเทศไทย วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกสิบเจ็ด ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ทีมชาติโปแลนด์เอาชนะทีมชาติตุรกีไป สามถึงสอง เซตในศึก volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ รอบ แปด ทีมสุดท้ายที่อินดอสเตียมหัวหมากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จทั้งนี้หลังจบเกมสตีเซียกนัก volleyball หญิงทีมชาติโปแลนด์ได้พูดถึงความรู้สึกถึงแฟน volleyball ชาวไทยหลังได้มาเห็นและสัมผัสด้วยตัวเอง สตีเซียกกล่าวว่าท่ามกลางแฟนๆชาวไทยเป็นบรรยากาศเกมที่น่าทึ่งแฟนๆชาวไทยยอดเยี่ยมมาก ฉันชอบมากค่ะพวกเขาใจดีมาก มันเป็นสิ่งดีๆที่ได้รับจากพวกเขา ฉันไม่เคยมาประเทศไทยและนี่เป็นครั้งแรกถึงจะเป็นครั้งแรกของฉันแต่ก็สัมผัสได้ถึงพลังบวกที่พวกเขามีให้เรามาต้อนรับพวกเราเป็นอะไรดีๆที่น่าประทับใจมาก ฉันรักคุณ Thailand โปรแกรมเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น อิตาลีพบ โปแลนด์ ยี่สิบจุดสามศูนย์ น บราซิลพบ ญี่ปุ่น